งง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 
แม่คะแม่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
งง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 ง
แม่แม่ล้างห้องน้ำอยู่เหรอคะ
หาของกินอยู่
ฮะฮะแม่เป็นซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยแม่เป็นซอมบี้จะไปซ่อนตรงไหนดี เฮ้ยหลบอยู่ตรงนี้จะเห็นไหมเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ไหนนะ เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลยนี่ตัวนี้หรือเปล่า กัดเขาให้เลยกำลังหิว ไม่ใช่ อยู่ไหนเด็กอวบๆอยู่ไหน
ฮือแม่น่ากลัวจังเลยทำยังไงดีเนี่ยกำลังจะมาทางนี้แล้วต้องเห็นเราแน่ๆเลยซ่อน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 
ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ไม่ใช่เฮ้ยตัวนี้นี่แหละตัวเล็กๆแต่ก็น่ากิน งงยี่ไม่ใช่ ไม่มีไม่มีเนื้อนิ่มๆเลย
โอ้โหเก็บตุ๊กตาตายไปสองตัวแล้วตัวต่อไปต้องเป็นเราแน่เลย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอยู่ทางนี้ทางนี้แน่ๆทางนี้แน่ๆ
อืมอืมอืม
อ๋ออยู่ไหน อยู่ไหน เสียงอยู่แถวนี้ ฮะเฮ้ยเฮ้ย
แล้วแล้ว
เฮ้ย ฮะหนีไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงฮะ
ขี่โพนี่หนีแล้วจ้า มาเลยจะพง
กลับมา กลับมา กลับมานะ เฮ้ยเฮ้ย
หนีก่อน
เฮ้ยหิวแล้วหิวแล้วเด็กอ้วนกลับมา
ซ่อนตรงไหนดีซ่อนตรงไหนดีฮะ I'm sorry แต่อยู่ต้องถูกกัดแล้วแหละ
โอ้กินมากันได้มาอวบอวบโอ้น่ากินจังเลย อ่ะโอ้ยโอ้ยฟันแทบหักไม่ใช่มา เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
เอ้ยจะเห็นเราไหมเนี่ยเราซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนบนนี้หรือเปล่าโอ๊ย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 อะไรเนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วช่วยด้วยช่วยซอมบี้ด้วยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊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 ยตรงนี้ไม่มีโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ฮะ
อยู่นี่เองอยู่นี่เองออกยังไงเนี่ยโอ๊ยช่วยด้วยหิวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เฮ้ย กลับมานะ กลับมานะ เฮ้ยโอ๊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 ย โอ๊ย โอ๊ย
ได้จังหวะแล้วเดี๋ยวจากบ้านดีกว่า
โอ๊ย หนีไปไหนหนีไปไหน
เลมอนเลมอนช่วยด้วยแม่กำลังที่แล้วทำยังไงดีแม่กลายเป็นซอมบี้แล้วตื่นมาสิตื่นตื่น
หิวหิว
ฮะแม่มาแล้ว
กลับมานี่โอ้ ตัวนี้ก็น่ากินโอ้ อ้วนอ้วนอวบอวบอืมน่ารักน่ากินขอกินหน่อยนะ
ฮะโดเรมอนโดนกินไปแล้วทำยังไงดีเลยไม่ไม่อยาก
อยู่นั่นเองโอ้โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้ว อย่ากินซอมบี้ อย่ากินซอมบี้ เราพวกเดียวกันอย่ากิน
โดเรมี่ระวังตัวนะฉันไปก่อนแล้ว
ทางนี้มีอีกตัวต้องกินให้หมดยังไม่อิ่มเลยมามามาให้กินซะดีๆ โอ้เรียบร้อยเสร็จไปสองตัวเจ้าเด็กอวบอยู่ไหน
คือแม่เป็นซอมบี้ต้องหาหนังสือปรุงยารักษาแม่ให้หายเป็นซอมบี้ซะแล้วอ๋อนี่ไงเจอแล้วตำราร้อยปีดูซิมีวิธีแก้แม่เป็นซอมบี้ไหม อันนี้เนี่ยแก้แม่เป็นซอมบี้ได้แน่ๆใส่เป็ดสองตัว ใส่นมล่องหน ทีทีที ใส่เกลือเล็กน้อย ขี้จิ้งจกปน อ่าฮะฮะ นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว ทำสาวให้ปนๆหน่อย จากนั้นก็ ช็อกโกแลตล่องหน แม่จะได้กินง่ายๆคนให้เข้ากัน เออเหม็นใช่ไหม มันจะได้ผลไหมเนี่ยเอาเป็ดตัวดึงย่างไฟสามนาที เทเป็ดทั้งหมดก่อนแล้วก็ จากนั้นก็นี่ ขั้นตอนเอานี้ด้วยจากนั้นก็ใส่เข้าไป ห้าวิ นี่ เสร็จเรียบร้อยเป็ดตัวนี้จะรักษาแม่ให้กลายเป็นคน
อยู่นี่เองอยู่นี่เอง
ฮะแม่มาแล้วต้องให้แม่กินเป็ดตัวนี้ให้ได้
หิวเออเออเออกินกินเอามาเลยเอออะไรอะ
กินตัวนี้ไหม
อะไรอะ
น่ากินนะเสียงปี๊บๆด้วย
ฮะ เออปิ๊บปิ๊บอะไรปิ๊บปิ๊บ อะไรเนี่ยน่ากินจังเลยว้าว ว้าว ไม่เห็นอร่อยเลยจะกินเด็กงาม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 
ฮะไม่ได้ผลสงสัยน้อยไปต้องไปเอาเพิ่ม
กลับมา กลับมา
ยังมีอีกสองตัวดีนะคะไว้เผื่อ เอาไปกินเลย
อ้าว ไม่อร่อยเลย
ฮะยังไม่ได้ผลอีกเหรอตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องได้ผล
เอาเอามาสิเอามาสิเอามาสิ
ซอมบี้มานี่เลยซอมบี้มานี่เลย
โอ้ยจะกินเด็กอ้วน
กินไปกินไปกัดเลยกัดเลย
อ๋อกินกินอ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้ยโอ้ยเวียนหัวเลยโอ้ย
แม่
นี่แม่เป็นอะไรไปเนี่ยเฌอแตม
แม่เกิดเป็นซอมบี้ดีนะที่จะดำหนีทันไม่งั้นจะดำเกิดเป็นซอมบี้ด้วยแล้ว
ฮะแม่เนี่ยนะกลายเป็นซอมบี้
ใช่
แล้วแม่หายได้ยังไงเนี่ย
คือแต่แบบปรุงยารักษาซอมบี้ให้แม่กินนะสิแม่ไปเป็นซอมบี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยนั่นน่ะสิเดี๋ยวแม่คิดก่อนนะนึกออกแล้วเมื่อเช้าแม่ไปกวาดใบไม้หน้าบ้านแล้วก็มีขนมอ่ะตกลงมา ที่เท้าแม่เลยนี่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 ขนมแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยตกมาที่เท้าแม่หิวอยู่แม่ก็เลยแกะกินแล้วแม่ก็ลืมไปเลยเนี่ยแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนนี้นี่แหละ
โอ้โหขนมอะไรอ่ะเดี๋ยวชมขอลองดูสิโอ้โหมันน่าอร่อยมากเลยค่ะแม่
อยากกินอยากกินเดี๋ยวกลายเป็นซอมบี้ ฮะแม่บอกแล้วอยากกินกลายเป็นซอมบี้เลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ